สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยพุงนะครับผม วันนี้เราจะมาทำแคบหมูกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นแคบหมูแบบติดมันนะครับผม มีที่ หลายๆท่านนะครับ ถามมาว่าแคบหมูติดมันทำยังไง ก็เลย request มาว่าโอเค เราวันนี้เราไปตลาดนะครับ เราก็ไปซื้อนี่นะครับ หนังหมูติดมันนะครับ หนึ่งกิโลนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้ได้ชิ้นประมาณแค่นี้นะครับ ระดับความหนาเนาะ อันนี้ไม่ต้องเอาไปตากแดดไม่ต้องอะไรนะครับ ก็หั่นแล้วก็เราก็จะไปทอดเลย นะครับ ง่ายมาก คลุกแค่เกลือกับน้ำส้มสายชูสองอย่างเท่านั้นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอตัวนะครับ หั่นหมูก่อนนะครับผม แล้วเรามาเจอกันนะครับ นี่นะครับ เราก็หั่นชิ้นประมาณแค่นี้นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกหั่นเองนะครับ ให้ที่ร้านหั่นให้ก็ได้ ส่วนใหญ่หมูหนังติดมันเนี่ย จะ สัก ห้าหกร้านเนี่ยก็จะมีสักร้านหนึ่งนะครับ อันนี้ไปเดินหามาโชคดีมีร้านสุดท้ายพอดีนะครับ ที่ตลาด ก็ถ้าใครจะอยากลองทำก็ถ้ามันไม่มีก็สั่งเขาไว้นะครับ สั่งไว้ว่าเออ เอาหนังหมูติดมันจะไปทำแคบหมู อีกวันหนึ่งค่อยมารับหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรา หั่นเสร็จแล้วเราไปทำ แคบหมูติดมันกันนะครับ นี่นะครับ เราหั่นหนังหมูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ ก็ หมูนะครับ หนังหมูติดมัน หนึ่งกิโลนะครับ กับเกลือครึ่งช้อนนะครับผม นะฮะ น้ำส้มสายชูนะครับ หนึ่งช้อนนะครับผม เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากัน ทำส้มสายชูนะครับ หมูแล้วก็เกลือนะฮะ แนะนำเลยนะว่าเวลาคลุกเคล้าเนี่ย ให้ใช้มือนะครับคลุกเคล้า เพราะว่ามันจะได้ สัมผัสได้เข้ารสมากกว่านะครับ เกลืออะไรเงี้ยมันก็จะเข้าเนื้อ มากกว่าเวลาเราใช้ช้อนใช้ทัพพีคลุกนะครับ นะครับ คลุกให้ทั่วก็พอนะครับ ไม่ต้องนาน หนังหมูนี่ ซื้อมาก็ ถ้าซื้อมาสดๆอย่างนี้นะก็สามารถทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเก็บในตู้เย็นหรืออะไรเงี้ย จะเอาออกมาใช้อีกวันสองวันก็ อย่าลืมเอาไปทำความสะอาดอีกสักรอบนะครับ ล้างน้ำเกลือสักรอบเพื่อเอากลิ่นคาวมันออกนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปไม่ต้องรอนะครับ เอาไปลงกระทะได้เลยนะครับผม โอเค ไปเจอกัน นี่นะครับ เราเอาลงกระทะได้เลยนะครับผม ใช้กระทะอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นกระทะแบบ เชฟรอนหรือกระทะหินอ่อน กระทะเคลือบ กระทะเหล็กอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ เราเปิดไฟนะครับ ให้ใช้ไฟ ระดับกลางค่อนมาทางอ่อนนะครับ ออกอ่อนๆนะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะรีดน้ำมันนะครับ พอน้ำพอตัว มันหมูนะครับ มันเริ่มโดนรีดน้ำมันแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มแห้งใช่ไหมครับ พอแห้งไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้มัน รีดน้ำมันก่อน แล้วเดี๋ยวหนังมันจะพอมันน้ำมันมันออกเยอะหนังมันก็จะเริ่มสุกเองนะครับผม นะฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ พวกนี้นี่เราไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ เพราะว่ามันจะมีมันจากมันหมูแล้ว ค่อนข้างเยอะ แล้วน้ำมันมันเนี่ยเราสามารถเก็บเอาไปทำอาหารได้นะครับ เพราะว่าน้ำมันหมูเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าน้ำมันพืชอีกนะครับ นะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลยสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะรีดน้ำมันเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็ สัก สองสามนาทีคนสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอดูน้ำมันมันออกแล้วเรามาเจอกัน นี่นะครับ เราก็พยายามนานๆคนสักทีหนึ่งนะเห็นไหมครับว่าหมูมันเริ่มตึงเริ่มรัดตัวละอันนี้คือน้ำมันเริ่มออกแล้วนะครับดูดี แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะแตก น้ำมันอาจจะมีกระเด็นบ้างนะครับเพราะว่า อันนี้เราใช้น้ำส้มสายชูคลุกเข้าไปนะครับมันจะช่วยลด ลดการที่น้ำมันมันจะกระเด็นกับน้ำมันแตกนะครับแต่ก็ยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันก็ยังมีโอกาสนะครับผม แต่เราเปิดไฟอ่อนนะครับค่อยๆรีด น้ำมันไปนะครับ เรื่อยๆโอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ นี่นะครับให้ดูนะครับเห็นไหมน้ำมันเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับช่วงนี้อาจจะมีน้ำมันกระเด็นนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ค่อยแรงก็ระวังหน่อยละกันนะครับถ้าใครมีพวกปลอกแขนนะครับก็ใส่ปลอกแขนด้วยเวลาทำอาหารพวกทอดแคบหมูหมูกรอบหรือว่ากากหมูอะไรเงี้ยเนาะ น้ำมันจะค่อนข้างใสนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราพลิกให้ดู นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บไปทำอาหารต่อได้นะครับน้ำมัน นี่ฮะช่วงนี้ก็พยายามคนนะครับเอาที่มันอยู่ข้างบนให้มันลงด้านล่างบ้างนะครับให้มันรีดน้ำมัน นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นสูตรแบบ สูตรเก่าๆ สูตรแบบโบราณเลยนะครับ สูตร ที่ที่บ้านทำนะครับ เวลาเขามีงานมีเทศกาลอะไรเนาะ ฆ่าหมูแบบงานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงานบวชอะไรเงี้ย เขาก็จะมีเหลือหมูมันเหลือหนังอะไรเงี้ย เขาก็จะมาทอดทำแคบหมูทำกากหมูเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มัน ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผม นะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าหมูมัน มีแบบติดกันบ้างก็เราก็ใช้ ตะหลิวนะครับ หรือว่าทัพพี แยกให้มันออกจากกันนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกันเนาะ เห็นไหมครับว่าหมูเริ่ม เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ อันนี้น้ำมันเริ่มออกเรื่อยๆแล้ว เราก็แค่ ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็มาคนสักทีหนึ่งนะครับผม กลับด้าน ให้อีกด้านหนึ่งมันลงบ้างอะไรเงี้ยนะครับผม นะฮะ สีเริ่มสวยงามแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นี่ เห็นไหมครับ เวลาเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยนะครับ มันก็จะค่อยๆรีดน้ำมันใช่ไหม ช่วงเห็นไหม หนังมันเริ่มปุแล้วนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ อีกสักพักก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผม อันไหนที่ดูว่ามันหรือว่าหนังมันยังไอ้นี่ไปเราก็พยายามเกลี่ยๆให้มันโดนน้ำมันนะครับ มันก็จะรีดน้ำมัน จนตัวมันมันนี่นะครับ รีดน้ำมันไป เกือบหมดนะครับ เราถึงจะ พอนะครับผม ถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงท้ายๆนะครับ ถ้าใครอยากจะให้มันหอมมากยิ่งขึ้น เหมือนจะทำแล้วจะจะทานเลยอะไรเงี้ย ตำกระเทียมนะครับ เป็นกระเทียมไทยนะครับ สักหนึ่งกรัม ก่อนที่จะขึ้นสักสามสิบวินะครับ เอาใส่ลงไป คนคนคนให้กระเทียมให้กระเทียม เกือบเหลืองนะครับ เราขึ้นเลยให้มันไประอุต่อข้างบนนะครับ นะฮะ สีสันน่ารับประทาน เดี๋ยวเรารอรีดน้ำมันไปเรื่อยนะครับ ที่สำคัญห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย แคบหมูกากหมูคุณเนี่ย จะไหม้ไหม้แล้วมันจะขมนะครับ พอขมปุ๊บเนี่ย จบเลยนะครับ หมดกัน ไม่อร่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ได้สีประมาณนี้นะครับผม ปิดแก๊สได้เลยนะครับ สะเด็ดน้ำมัน เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะ รับรองว่ากากหมูคุณ กรอบอร่อยแน่นอนนะครับ เพราะถ้านานกว่านี้นะครับ อาจจะไหม้แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับผม นี่นะครับเราทอดแล้วเราพักสะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้นะครับน้ำมันเนี่ยเราก็จะได้ประมาณสัก เอ่อสี่ร้อยมิลลิลิตร นะครับก็เก็บไว้ไว้ทำอาหารไว้ผัดไว้ทอดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน หมูนี่นะครับนะฮะ ยังร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะครับผม อืม หนังกรอบมากนะครับ นี่เป็นส่วน ตรงมันมันนะครับ รีดน้ำมันออกก่อนละ ก็ถ้าใครจะไปทำ ทานนะครับกินกับข้าวสวยนะครับ ทำพริกน้ำปลาบีบมะนาวใส่ก็ได้นะครับผมหรือจะเอาไปทำน้ำพริกก็ได้นะครับเอาไปทำพริกกากหมูนะ ทำข้าวผัดกากหมูก็ได้ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับวันก่อนที่เราให้สูตรก๋วยเตี๋ยวไปก็เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ แต่นี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงรสชาติกันบ้างนะครับกับหมูหนังหมูแล้วก็มันหนึ่งกิโลเนี่ยนะครับผม เมื่อกี้เราใส่เกลือป่นไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหมครับ มันจะเค็ม เค็มไปนิดๆอ่ะผมว่า ถ้าใครจะไปทำนะครับลดเกลือจากครึ่งโต๊ะมาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับมาเหลือสัก เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะก็พอนะครับผมน่าจะกำลังพอดีอันนี้อันนี้เค็มนำไปนิดนึงนะ แต่ถ้าทานกับข้าวก็ข้าวสวยน่าจะพอดีนะครับผม ถ้าใครจะทานเล่นทานกับส้มตำอะไรเงี้ย ลดเกลือนะครับ ดีที่สุดส่วนน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรา ให้หนังมันปุด้วยกรอบด้วยนะครับแล้วก็ น้ำส้มสายชูกับเกลือเนี่ยช่วยในการไม่ให้น้ำมันมันกระเด็นด้วยนะครับผมจะเห็นได้ว่าจากที่เมื่อกี้เรานะครับทอดไปเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยกระเด็นเลยใช่ไหมครับโอเควันนี้ก็มีเกร็ด ความรู้แล้วก็ วิธีการทำกากหมูมาให้แค่นี้นะครับเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนถ้าใครจะทำ กากหมูนะครับอย่าลืมเอาสูตรนี้ไปลองใช้นะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ